วอซีดงดิบซีนะผม เป็นแนวเมซอนนะครับยิงแล้วก็ฟันยิงแล้วก็ฟันนะครับแนวนี้นี่ครับโปรโมชั่นตามดีเลย50ได้กล่อง5กล่อง90ได้กล่อง10กล่องดอลลาร์เนี่ยเอาไว้เช่าตัวนะครับ50ได้กล่อง20กล่อง300ได้40กล่อง500ได้80กล่องนะครับแล้วก็เซต500ดึงเซต แล้วก็มันมีเป็นโปรแบบเติมเยอะๆด้วยเติมเนี่ย ของมันจะโหดๆหน่อยนะครับ นี่ครับเติม1,500ได้เป็นสไน1กระบอกนะครับ เติม3,000ก็ได้เป็นไซตามะตัวละครไซตามะนี่โหดนะครับตัวโคตรยาก วันนี้เซตฟาร์มก็เป็นเซตชอปเปอร์นะครับเซตฟาร์ม มัน drop จากกล่องแล้วก็ drop จากบอส MVP นะครับเซตเนี่ย แล้วก็นี่ฟาร์ม MVP drop จากบอส MVP นะครับแล้วก็เปิดกล่องก็ drop เปิดกล่องก็มีนะเดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูด้วยนะครับเปิดกล่องเยอะจัดอะ ถึกกว่าเซต500นะครับแรงกว่าด้วย ทนาย damage 500กว่ายิงรัวด้วย แล้วก็นี่กล่องฟาร์มนะครับกล่องตัวละครฟาร์ม มีตัวง่ายตัวง่ายตัวปานกลางตัวยากตัวโคตรยากนะครับตัวโคตรยากนี่เท่าไซตามะเลยมั้งเนี่ย20 รี3อ๋อไซตามะโหดกว่านะครับแต่นี่มีโดดสูง แล้วก็กล่องปืนสุ่มปืนเน็ตวันเซตวันนะครับหาได้จากการฟาร์มแล้วก็ซื้อจากซีในร้านค้านะครับกล่องฟาร์มก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แล้วก็นี่กล่อง 300,000 GC นะครับกล่องฟาร์มก็เปิดได้นะกล่องฟาร์มบอส MVP อ่ะเปิดได้เหมือนกันเนี่ย ตัวละครอย่างเยอะ ตัวนี้แพงนะครับแพงจัดๆเลยตัวเนี้ย แล้วก็นี่แกเก็บดาบนี่ได้แอดมินรับซื้อ 2,000 นะครับดาบเล่มเนี้ยอย่างแพงอ่ะ เนี่ยของกากสุดก็กล่องอ่ะเนี่ย แล้วก็ลองลงมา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 นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็นี่ฟาร์มบอสมินาทอร์เนี่ย บอสนี้ไม่โหดเท่าไหร่บอสเนี่ยของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เนี่ยมี SR อยู่นะครับ ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ บอสนี่บอสออกบอส MVP นะบอส MVP เนี่ยของดับบอส MVP ตามนี้เลย นี่กล่องพวกนี้แพงนะของพวกนี้3-4กล่อง5กล่องเนี่ยแพง แล้วก็เซต MVP ก็แพงนะครับ ก็เนี่ยกล่องสมบูรณ์ก้นใหม่นะครับซื้อในร้านค้าได้400 GC อย่างแรงโกนซิก แล้วก็ออนไลน์เนี่ยออนไลน์2ชั่วโมงได้บัตรฟาร์มบอสดอลลาร์ไปเช่าตัวนะครับเนี่ย เช่าตัวแล้วก็ที่สุ่มเหยื่อตกปลา เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวนี่มีกิจกรรมแชร์กลุ่มด้วยนี่5กลุ่มได้เป็นเซตนารูโตะนะครับเซตแชร์แล้วก็ตัวละครนารูโตะวิ่ง10 ถึง 5ซ้อนเซตประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเปิดกล่องให้ดูเลยดีกว่าไปกันครับผมเนาะ
ฮะ
นี่ก็ไปกล่องก่อนเนี่ย
กล่องใหม่ นั่นกล่องเหยื่อกล่องใหม่แล้วกล่อง MVP เออเปิดกล่อง
เปิดสักทีก่อน นี่กล่องใหม่ใช่ไหม
MVP อะพี่ของดีกล่องเซตนั้น
User joined your channel.
เจ้าของเรา
อันนี้รูปมือ
User joined your channel.
ฮัลโหล
กล่องโปรโมชั่นกลางนะครับเปลี่ยนไปเปิดกล่อง MVP แทนนะครับผม
คิวเอาเลขมา
เฮ้ยพี่คิว
ป่าวะ
ไหนไอ้ตีวะ
โอ้อยู่นี่
อุ้ย
เออ
ไอ้โน่
User was moved out of your channel.
ดวงดีบ้างเนี่ย
ดีดิ
ดวงดีจัด
กล่องแรกเลยนี่
ใช่ ครับมันอยู่ที่คนแหละ
หายบัตรดีพี่5,000 GC ก็ดี
มันอยู่ที่คนครับอุ้ยน่าเปิด มาสัก200กล่อง ขออีกสัก
กล่องสุ่มเหยื่อก็โอเคไปนะ
มีเซต MVP เลยเหรอ
เปิดกล่องต่อดีพี่
MVP มาครบเซตนะ MVP เป็นพ้นขายเท่าไหร่นะ แพงครับเอากล่องตัวละครก่อนนะปั๊บง่ายครับปั๊บโอ้ทำครับ
ง่ายอีก
ปั๊บ โอ้ง่าย
ง่ายอีก
อะไรต่ออะไรก่อนดิ
เพชรวันกากสุด
ปั๊บหุย
ดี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 อยู่
ปั๊บ
ปานกลาง
โอ้ง่ายครับปั๊บโอ้ง่ายครับเฮ้ยอ่ะ ซิกได้ไป80
มันแพ็กกล่องซิกมันแพงกว่าพี่
อ๋อ กล่องประมาณนี้ครับสำหรับเปิดกล่องไปดูยิงกันเลยดีกว่าไปกันครับผม
พี่คิว
มาแล้วกูวิ่งแล้วเนาะไหว
พี่เด็ดได้ไหน
500
500เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่มีกี่เซต
สองหรือสามวะ
ไม่หมดหรอกยังไงก็ไหวพี่พี่มันเยอะอย่าวิ่งไปตรงๆนะ
โอเค เอาปืนยังไงอะปืนแปลกๆวะ
ฮะ
ปืนแปลกๆวะ
ตัวหนึ่งพี่ไม่ถูก
แตก สองตัวแล้ว
ตัวหนึ่ง
ไปดิเยอะเยอะเยอะจัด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 
ช่วยอยู่พี่
ฮะ
หัวหนึ่ง
ยิงใครอ่ะ
ยิงมันอ่ะตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
พี่เราพี่ไหนวะ
หัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเอเลี่ยน
หัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเอเลี่ยน
หัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
พี่ทำอะไรนั้นอ่ะ
นั่นดิ วิ่งเล่น <coughs> หน้ากู เบ้ง ฟัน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 แตก แตก หัว
ยิงกูเลยเพื่อนยิงกูเลย
แตก
User joined your channel.
ที่มันเยอะ
วะโลวะ
โอเค
เบ้ง
อยู่ในห้องนี้เขาทำคลิปกัน
User was moved out of your channel.
เอาชนะวิ่งหน่อยตัวเนี่ย
น้ำวิ่งกินได้เรื่อยๆนะ ไม่คูลดาวแต่ถ้าพี่ยาคูลดาวอยู่กินไม่ได้นะ
โอเค เบ้ง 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 เบ้งเมาหลุด เบ้ง เบ้งหัว เบ้ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
ไปกลางตัวหนึ่ง
แล้ว
เว้ย
แตกแตก
ภารกิจเจ็บอีก
แตก แตก
อุ้ยตายพี่
ตัว ตัว แตก จะไม่มีอะวิ่งเหรอ
พี่ ไปทำอะไรตรงนั้น
ยิงไกลอะ ไหนอยู่ไหน
มันเยอะพี่คิวมันอยู่ในห้องกันหมดเลยดูดิ
เออเวโร่เอ็นซีโร่อะไร
เอามาหน้าตบดีวะพี่คิว
มันเห็นด้วยว่าไอ้นั่นกำลังจะตั้งโล่ไอ้โน่
<coughs> เอาดิ
ไอ้นะพี่
มันเห็นโล่ของไอ้นั่นด้วยเหรอที่มันกำลังจะตั้ง
มันเห็นเออ
หรือกันพวกดักโล่
เบ้งไม่โดน เบ้งไม่โดน
ช่วยพี่ละ
ไม่เอาแล้วเนี่ยเนาะ
ตัวหนึ่งพี่
ตัว ยิงกันเอาอะไรกันดิ
ภารกิจเจ็บไหมแก
ยิงยากเหรอ
ปากกันแทงปากกันแทง
เมากูเล่นแปลกๆกันเนาะ
หัวหนึ่งเอเลี่ยน
หัว แตกเอาละแตก
ตัวแตกตัวแตก
ตัว
พี่มันปิดโล่อะ
แตกอ่ะเอาละดิ
อุ้ยเหี้ยจะตาย เอาดิ
เอาละ
ตัวนี้ตัวนี้
เอเลี่ยนกันเอเลี่ยนเอเลี่ยนกันเนาะ
ปิดแล้วพี่
ตัว สวยเก็บ อีกโดนเนาะ ไม่โดน
หัว
ไม่โดน
ได้เลยปะยิงตาย
ได้หัวเก็บ เบ้ง เบ้ง
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไร
หนึ่งสิบกว่าตัว
ปิดไอ้นี่ปิดไอ้ F5 ยังไงเนาะ
ไอ้นะพี่
ปิด F5 ยังไงวะ
ไอ้นะ
ปิด F5
F5
เออปิด F5 ยังไง
F7 พี่
เป็นรอยเลย
ได้ครบ โอ้พี่ไหว
เนาะ
ขึ้นอยู่พี่
แตก
ต้องปิดโล่อะ
แตก แตก แตก
ผมยืนดูก็ไหวแล้วไม่ได้ดูดิ
ตัวแตก เดี๋ยว แตก
พี่ผมต้อง <laughs> ผมตีกับพี่แล้วมันไม่ไหวกันเลยวะ
เออ แตก แตกหมด เฮ้ยไม่มีใครเล่นเลยเหรอ
ผมเล่นเซตการ์ดดีกว่าพี่ไปพี่เล่น500คนเดียวนะ
เออได้ เบ้ง เบ้ง เราช่องจะไปได้กองเบ้งเหรอ มีแต่หัว ปืนไม่ตรงยังตัวเนี่ย เนาะ
ฮะ
ปืนไม่ตรงใช่ปะ
ปืนอะไรพี่
ปืนยิงไม่ตรงใช่ปะ
ไม่ตรงไม่ตรง ไม่เป็นไรเดี๋ยว
กูคมอย่างนั้นเหรอ
เออานะ
ฮะ
เออานะ
ได้แล้ว
เฮ้ยผมเล่นปืนกลเนี่ยพี่โคตรแรงอ่ะ
รอเดี๋ยวดิ เบ้งอากาศ เบ้ง มันยังมีคนมุดในท่ออยู่ ยิงกี่ตัวแล้วยิงไป337ตัวแล้วเนี่ย เบ้ง เบ้ง
ก็มีคน request นะพี่อยากเห็นผมบวกกับพี่อะ
ใช่
<laughs> ไม่ไหวตัวละครได้เปรียบไง เอ้ยตัว ผมดีกว่า เว้ยเขาบอกพี่เป็นพี่เนยอะ
เออดีแล้วผมเองครับ แล้วเปลี่ยน90ป่ะ
พี่มีเต็มไหมนะ
ฮะ
ได้หมดอะ
อะไรนะ
ได้หมดอะ
เปลี่ยน90อย่าง อะไรถึงกว่า90ป่ะ
NSR พี่
โอ้ไม่มีนะมีแต่90
มันเกือบตาย
กี่นัดตายยิงกันอ่ะ
ปืน สี่สามสี่นัดอะพี่หัวสามมั้ง
ก็ได้อยู่ เมาส์หลุดบ่อยจังวะ
มันอยู่ดาดฟ้ากันหน่อยดิ
ได้อยู่
ไปดาดฟ้าปะ ขึ้นทางคอนเทนเนอร์ไหมพี่คิวน่ะ
ได้แหละ
มาปะพี่มาปะ
มีมาร์กเลยเหรอ
ไม่มีพี่
ไอ้เหี้ย
เอา
เอาเมทคิดกับนี่เหมือนกันใช่ไหม
ฮะ
เมทคิดเด็กเหมือนกันไหม
ฮะ
<coughs> เมทคิดเด็กเหมือนไหม
ไม่เหมือนนะผมเล่นเน็ตกีอะไม่รู้อะ จบมาได้ไหม เอาดิ อันหนึ่ง
ไหนอะ
โอ้อะไรกดเดินไม่ติดชั้นสามพี่
สามคือชั้นนี้ อันนี้สอง พี่โล มีคนตั้งโล
เอาไปแล้ว
เฮ้ยหลบ
เจ็บพี่ไม่เจ็บ
เบ้งเบ้งเบ้ง
ที่มันปิดโล่อะไม่เอา
เบ้งเบ้งเบ้ง
ตัวเช่าเจ็บ
หัว ตัวสวยเอาต่อ ตัว
มืด
เดี๋ยวจัดดับเบิล
นารูโตะเจ็บ
ตัวตัว หัว
ที่สุดมืด
ตัวตัวแตกสวย
เอา เจ็บพี่เจ็บ
ตัว ตัว ตัวแล้วเดียว แตกสวย
ตาย ตัวหลังเจ็บ
ไอ้ก่ะ ตัวตัว
อะไรก็ไม่รู้พี่ยิงเราทุกตัว
ดัดฟ้า
นี่นารูโตะนารูโตะ
เฮ้ยเฮ้ย ครับเด้ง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 
เฮ้ย500มา
อยู่ไหน
หน้าโซน พี่คู่มาเต็มเลยพี่คิว
เอ้ยได้กล่องโปรโมชั่นใหม่อ่ะ
เหรอพี่ไปเก็บกล่องกันเหรอเฮ้ยถ้าพี่เก็บได้ดาบอ่ะ
50 90 500 ปั๊บ หลายพันใช่ไหม
หลายพันเว้ย แอดมินรับ2,000คนอื่นเนี่ยรับแพงกว่านั้นนะ ผมเห็นฟัน1,500ลดเป็นข้อแบบ สี่ทีมาตายมั้งพี่
ถ้าได้สักเล่มนะ
สี่ห้าทีอ่ะ
ไม่ขายเอาไว้ตบ นะคุณเอาสองตัว หัว
โอ้โหมืด
หัว
มืดหมดเลย
เอ้ยมันเงินจะได้500ยิง เอาละหัว
ครับ
เอ้ยหัวสองตายเนาะ
ข้างบนเนี่ยพี่เพียบเลยตัดฟ้า
หัวสองตายเหรอ
โอ้สองไม่ตายนะพี่คิว
ไม่บอก อะไรขึ้นแล้วจังหวะนี้ F5 อ๋อ
นะพี่คิว
โอเค หัวหัวหัวแตกหัวตัวหัวสองตัวหนึ่งตายหัวตัวตัวเจ็บสาหัสข้างบน
จริงเหรอ
เด้ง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  โอ้กระตุกเฮ้ยกระตุกชั้นหนึ่งเลย
ชั้นหนึ่งออกไปสองสามตัว
เปิดเลย เด้ง เด้ง
อุ้ยมืด
รอ
500ยิง
เห็น90แล้วยังใช้บทอยู่เหรอ ดาดฟ้าอีกแล้ว
เสียงเกมมันไม่ได้ยินอะไรเลย
ดาดฟ้ามีเสียงเดินครับจังหวะนี้ไปแล้ว เมาเร็วไปว่ะ อะไรอยู่เนาะไม่รู้กี่ตัว
เนี่ยพี่คิวปืนกีตาร์ดิพี่เอาโดดไปละ ตาย
มีคนอย่างแรงอ่ะ
ปืนกล50กับปืนกล SR ได้ต่างกัน10เองนะพี่
มันตายง่ายเหรอ
ปืนกล50แรงกว่า VS 90อีกนะเต็มเลยพี่คิวเฮ้ยพี่โดดไปตัวเดียวผมยิงพี่
แตก แตก แตก
นี่พี่เจ็บ อุ้ย500ยิง เป็นบอยเจ็บ
เดี๋ยวว่ะ
ดู500เบิ้ลนะเดียวนะ
เอาวันยิงฟรีเนาะ
พี่คุณเจ็บพี่
เอาบอลหน่อยเหรอ
บนไหนแตก
บนหัวกูเนี่ยเห็นนะ โดนไปแล้วอ้าว
โดนไปยิงแฮะ
ตัว
เจ็บตาย เอาดิพี่500แตกแน่
สามทีไปแล้วเนาะ
เฮ้ยเอา
มันตายเหรอ
มันตายพี่ พี่โดนนัดเดียวเลย
มันแค้นกูเนี่ย
พี่มันเตะศพผมดิ
โอ้โดนเบิ้ลโอ้โดนลวก โอ้ย
ตายไหมน่ะ
รออยู่
ผมไม่ช่วยพี่แล้ว
รออยู่ เบ้งหัว
โอ้พี่มาแล้ว
เบ้งตัวเบ้งตัวจะตายสาหัสปึ๊บหมุนหลบดิจิตอล ขาหลอก เบ้งเบ้งเดี๋ยวพ้นเนาะ
ไกลแล้วพี่
เดี๋ยวหลบ
เอามาเอาตัวไหนก่อน
เรือสามสี่ตัวนี้ตัวไหน
นัตยะพี่
นี่กูตัวนี้ เจ็บ
ตัวไหน
นี่กูตัวนี้
นัตยะพี่นัตยะ
เจ็บหัวตัวตัวตัว ตายหนึ่งระยะต่อ
ยิงพี่ โหเซ็ตแชร์ช่วยพี่
อ้วนอ่ะอ้วน
โอ้
เบ้งเบ้ง เบ้ง
รู้พี่ไหว
เบ้งเบ้ง เรียบร้อยครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ โอ้ได้นัวเยอะ <coughs> เยอะชิบหายเลย <coughs> ไปครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีแบบมนัว500ครับคลิปนี้มันต้นโปรหน่อยหรือท้ายโปร
ไม่รู้พี่
ตอนเนี้ย มันไม่ค่อยมีคนเล่นเส้น500นะแต่ผมเข้ามาไมค์ทีตอนคนนัวเส้น500มีเส้น90แต่ตอนแรกก็ได้นัวเส้น500อยู่ไปครับเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน